จากเป็นแผ่นดินอ่ะจากเดิมเป็นแผ่นดิน
โห เนี่ยอยู่เดิมอยู่ในแผ่นดินนี้
ดินฝ่าเราจะเดินเข้ามาวัดนี่ต้องเดินกลางหมู่บ้านอะเดินเข้ามาเป็นเกือบกิโลนะ
ครับ วัดหลังนี้ตอนนี้อยู่กลางทะเล
กลางหมู่บ้านเนี่ย อยู่กลางทะเล
ยื่นไปเกือบโล
อ่า
นี่คือสาเหตุที่ทำให้เรารู้ว่าทำไม
โลก
หมู่บ้านนี้จึงล่มสลาย
ใช่
จากธรรมชาติ
ตอน เราถึงได้แบบ เรียกร้องเนี่ยให้สังคมภายนอกหรือผู้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยมาช่วยกัน
ครับครับ
มาช่วยตรงเนี้ยถ้าหากว่าตรงนี้หลุดไปหรือตรงนี้หมดไปเนี่ยกรุงเทพก็อยู่ไม่ได้ถ้าหากว่าเรามาสกัดหรือเรามาทำเอาไว้ได้เนี่ยกรุงเทพก็ไม่เดือดร้อน
ฝากไว้จากประชาชนจากหมู่บ้านขุนสมุทรจีน
อ่า คุณสมุทร ค่ะ
นะครับว่าจะทำอย่างไรคงไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนะครับคงหมายถึงคนไทยทุกคนต้องช่วยกัน
ค่ะ อ่า ไม่ใช่รัฐบาล คนไทย ต้องช่วยกัน
ครับขอบคุณผู้ใหญ่มากครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้นี่สวยครับนี่คือป่าอะไรฮะกงกลางฮะ
นี่คือป่าโกงกางครับ
ใช่ไหมใช่กงกลางไหมพ่อ
ครับ ครับอันนี้แสมครับต้นแสม
อ๋อแสม นี่คือต้นแสม
ครับแสมแต่ว่าเขาเรียกภาพรวมๆว่าป่าชายเลนนะครับ
ป่าชายเลน
ครับ
ก็คือเนี่ยป่าชายเลนที่เขาทำทางขึ้นมาเดินจะได้ไม่ย่ำลงไปในป่านะฮะถ้ามองไปก็จะเห็นเป็น
ครับ
ป่าชายเลนที่มีต้นไม้
ครับ
รกทึบเลย โอ้โห นี่ยังไม่ถึงอีกเหรอฮะอาจารย์
<laughs> นั่นแหละ ผมเดินไปร้อย
วัด นี่วัด
ขุนสมุทรจีน
เดิมวัดอยู่บนแผ่นดินตอนนี้วัดเราต้องเดิน ไปในทะเลแล้วไปวัด
ครับ
เราเดินมาประมาณ กิโลนึงเกือบไม่ถึงนะฮะอาจจะ600-700
กิโล
เมตรนะครับ เพื่อจะไปที่วัดซึ่งแต่เดิมเป็นแผ่นดินหมด
แผ่นดินหมด
แต่ตอนนี้ถนนที่จะไปวัดก็เป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
อยู่กลางทะเลแล้วครับวัดอยู่กลางทะเลเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
ที่ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนที่สุดว่าในช่วงเวลาแค่ไม่กี่ปีอาจารย์กี่ปีนะฮะ
ช่วง30 ปีครับถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มเจอปัญหาการกัดเซาะนะฮะ
ครับ ครับ
เราพบว่าพื้นดินหายไป1 กิโลเมตร
30 ปีหายไปแล้ว 1 กิโลเมตร
1 กิโลเมตรเข้ามา
ครับ
ในฝั่ง
โอ้โห
ปีเดียว
และเป็นที่โฉนดเหรอฮะ
ที่โฉนดครับ
ที่โฉนดมีบ้านเลขที่มีอะไรเรียบร้อย
มีเจ้าของกรรมสิทธิ์
วันหนึ่งก็ต้องย้ายหนีไปแล้วก็เอาโฉนดมาดูผมมีที่ผมอยู่นี่ครับ
ครับผม กลายเป็นทะเลมาละทะเลแล้ว
อยู่ในน้ำแล้ว มองไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นด้านหลังผมเห็นแนวเสาไฟฟ้าไหมครับ นั่นคือแนวเสาไฟฟ้าเดิมที่แสดงให้เห็นว่าตรงนี้เคยเป็นที่แผ่นดินแล้วก็มีบ้านคนอยู่เขาจะได้ต่อเสาไฟฟ้าออกมาต่อไฟฟ้ามาใช้ตอนนี้เหลือแต่เสาไม่มีสายไฟแล้วเพราะว่าไม่รู้จะเดินไฟฟ้าออกไปในทะเลทำไม
เคยเป็นแผ่นดิน ครับครับ ครับครับ
นะฮะ
ก็เสริมนิดหนึ่งฮะเห็นเสา
ครับ เสาเล็กๆนี่
ไม้ไผ่เห็นไหมฮะอันนั้นคือโรงเรียนหลังแรกอะครับ
โรงเรียนหลังแรกของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้าน
ที่เหลืออยู่คือ ไม้ที่ชาวบ้าน
ตรงนั้นเป็นแท้งน้ำอยู่ถ้าตอนน้ำแห้งจะเห็นแท้งน้ำ
ถ้าน้ำลงเยอะๆจะเห็นแท้งน้ำของโรงเรียน
ครับ
ซึ่งตอนนี้เหลือแต่เสา
ทีนี้ชาวประมงเขาปักไว้เพื่อจะไม่ให้ชน
ครับ สิ่งปลูกสร้างของหมู่บ้านนี้ที่ยังอยู่ในทะเลและคือบ้านเนี่ยย้ายหนีไปหมดแล้วเหลือวัด นะฮะที่นี่
วัดนี่ชุมชนก็พยายามที่เนื่องจากป้องกันบ้านเขาไม่ได้
ครับบ้านป้องกันไม่ไหวแล้ว
ก็พยายามที่จะ
ป้องกันวัด
รวมพลังกันก็คือหมายว่าช่วยกันหาผ้าป่าหากฐินมาแล้วก็ช่วยกันป้องกัน
ฮะ
โดยที่ใช้หินทิ้งตัวนี้กับไอตัวเสาไฟฟ้าปัก
นี่เสาไฟฟ้าชาวบ้านเอามาปักทำผ้าป่ามาลง
นะฮะ ได้เงินจากผ้าป่ากฐินก็มาช่วยกันลง
ครับ
งั้นตรงนี้สามารถจะรักษาได้ไม่งั้นตรงนี้ก็กลายเป็นทะเลหมดแล้ว
เราไปดูที่วัดที่อุโบสถจะเห็นได้ชัดเจนมากกับนมัสการครับหลวงพ่อครับ วัดนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับหลวงพ่อ
คือถ้าขึ้นเป็นทะเบียนเป็นวัดก็ประมาณ30
ขึ้นทะเบียน
กว่าปีนะ
30 กว่าปี
30 กว่าปี
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปดูตรงอุโบสถครับจะเห็นชัดเจนมากว่า นี่ภายในกี่ปีครับหลวงพ่อที่อุโบสถกลายเป็นใช้งานไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนเป็นยกพื้นขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะถ้าเอาพื้นเดิมเนี่ย
คือถ้าเกิดท่วมตั้งแต่พื้นเดิมมามันท่วมมาประมาณ20กว่าปีนะท่วมมาประมาณ 20กว่าปีแต่ว่าทางวัดเนี่ยที่ทำการยกพื้นเนี่ยเพิ่งยกพื้นมาได้3
20 กว่าปี ครับ
ปี
เอาแล้วก่อน 3ปีอุโบสถ
เข้าปีที่สี่
ใช้ไม่ได้
ก็จมน้ำ
ใช้งานไม่ได้
อ๋อจมน้ำไปเลย
ใช้ไม่ได้คือใช่ใช่ก็จะพื้นก็จะจมน้ำหมด
ครับเหมือนมาปลูกอุโบสถในป่าชายเลน
ป่าเจริญใช่
นะฮะแล้วก็เห็นแนวหน้าต่างไหมครับ ก็กลายเป็นกำแพงเพราะน้ำสูงถึงแนวกำแพงนั่นเลยเหรอฮะ
กำแพง
คือจะถึงขอบหน้าต่าง
ถึง ขอบหน้าต่าง
ขอบหน้าต่างล่าง
ขอบคิ้วหน้าต่างนั่นนะ
ขอบหน้าต่างล่าง
ครับขอบคิ้วหน้าต่างล่าง
คิ้วบนคิ้วบนนะฮะ แต่ว่าเวลาคลื่นซัดเนี่ยถึงครับ
ดูแนว ถึงไหมถ้าคลื่นซัด
ถึงตรงหน้าต่างถึงคลื่นแรงถึง
เวลาขึ้นมันแรงๆมันจะถึงเลยล่ะ
อันนี้ยกมา
ยกพื้น
2 ครั้งแล้วนะฮะ
อุโบสถยกมา2 ครั้งแล้ว
ครับ
กลายเป็นว่าเมื่อเราเข้าอุโบสถทางประตูเนี่ยกลายเป็น <laughs> ความสูงของคนปกติเนี่ยถึง เลยระดับวงกบบนของประตูแล้ว ก็เหลือครึ่งเดียวอย่างนี้ฮะ โอ้กลายเป็นยกพื้นสูงแบบนี้เลย
แผ่นดิน พื้นที่เราหยัดยืน พื้นที่เราเติบโต ให้เรามีชีวิต
ท่านผู้ชมครับจากสภาพของชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนที่เราได้เห็นเนี่ยนะฮะใน10 กว่าปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงอาจารย์จากข้อมูลที่มีอยู่แปลว่าหลังจากปีนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยจากสภาพโลกร้อนที่เราเคยได้ฟังได้ยินมาได้คุยมาเนี่ย
ครับ
มันจะหนักกว่าเดิมใช่ไหมถ้าไม่ทำอะไรเลย
รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นครับ จาก ที่เรา คำนวณนะฮะจาก
ครับ
แบบจำลองนะเราพบว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยไม่หาวิธีการอะไรเลยเนี่ยหมู่บ้านนี้จะหายไปอีก
ครับ
1.3 กิโลภายใน 20 ปีข้างหน้า
แปลว่าไม่เกิน20 ปีหมู่บ้านนี้สลายแน่ครับเพราะไม่มีที่ไปแล้วครับเลยถนนไปมันมีหมู่บ้านคนอื่นแล้วครับ
หายแน่ ครับผม ครับผมก็ต้องหายหมดนะครับ
หายหมด
ครับ
อาจารย์เล่าให้เราฟังว่าใน20 ปีที่ผ่านมาเราหายที่ดินแบบนี้แบบที่เราเห็นเนี่ยเสาไฟฟ้าอยู่นู่นนะฮะแผ่นดินหายไปอย่างนี้ประมาณกี่ไร่แล้วครับ
ครับครับ 30 ปีย้อนหลังเนี่ยเราหายไป ทั้งหมดนี้นะทั้งอ่าวไทยตอนบนเนี่ย180,000
ครับ
ไร่ 80,000 ไร่
180,000 ไร่ ผมไปคำนวณคร่าวๆนะครับเกาะสมุยท่านผู้ชมเคยไปไหมครับมีตึกรามบ้านช่องมีถนนมีรถมีอะไรเป็นเกาะขนาดใหญ่ทีเดียวไม่เท่าภูเก็ตนะมีประมาณ130,000ถ้าไม่ทำอะไรเลย
อ่าวไทยตอนบนจะหายไป 47,000 ไร่
ทั้งประเทศยังไม่รู้ไม่กล้าคำนวณ
ยังไม่กล้าคำนวณ
กลัวตกใจ ก็ผมเชื่อว่ารายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของความรู้ที่จะมอบให้ประชาชนคนไทยทุกคนเลือกว่าเราถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจหรือยังว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเมื่อโลกของเราเปลี่ยนไปขนาดนี้นะครับกราบขอบพระคุณครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์จารุพงศกุลครับจากภาควิชาธรณีวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับในความรู้ของเราช่วงนี้ครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา